ไปเที่ยวกันเนาะกำลังสิออกจากบ้านสิไปเที่ยวขากลับภูเก็ตว่ามันสิเป็นจั่งใดบรรยากาศขากลับกรุงเทพเออขากลับภูเก็ตเบิ่งมันสิมีหยังเป็นตาเบิ่งแหน่ ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ เอามาเบิ่งวิวทิวทัศน์ข้างทางกัน กลับกันเด้อ อันนี้เฮาก็มาเที่ยววัดบางโทงเด้อค่ะเพื่อนๆ มาเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆที่นี่สวยมากค่ะ สิ่งรอบข้างสวยมากค่ะ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมานะคะ ไปกันค่ะ เฮาเบิ่งข้างในกันเด้อค่ะเพื่อนๆ เฮามาเบิ่งว่ามันสิงามขนาดใดเด้อค่ะ มาเบิ่งกันเด้อมันสิงามขนาดใดแด้ เพื่อนๆ มาเบิ่งกันเด้อว่ามันสิงามขนาดใด ข้อยสิโชว์เบิ่ง อู้พู้นน่ะ อู้ เบิ่งติ อยาก สวยนะคะที่นี่ ไปต่อค่ะไปต่อ งามบ่ค่ะงามบ่ ขออนุญาตเด้อค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เด้อ ลูกมาไหว้ อันนี้คือวัดบางโทงนะคะเด้อ อยู่แถวอ่ะ ระหว่างสุราษฎร์ธานี ทางแยก กระบี่ ก็สิไป ภูเก็ต รูปภาพสวยนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ไปเบิ่งข้างในกันเด้อค่ะเด้อ ว่ามันสิงามขนาดใด ข้างในสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ภาพวาดข้างในสวยมากค่ะเพื่อนๆ วัดบางธงนะคะ สวยไหมคะ สวยบอ สวยบอ งาม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามและ follow ทุกช่องทางค่ะ ไปนะ ออกข้างนอกแล้วค่ะ ที่ออกจากวัดแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆกำลังสิออกซุ้มประตูวัดค่ะ
มาเที่ยวกับแม่ไม่มีแม่
มาเที่ยวกับแม่นะคะ
แต่ไม่มีรูปแม่บอกเนี้ย มีแต่รูปคนสวยว่า
มีแต่รูปคนสวยรูปรูปของคุณแม่มีอยู่
คนขี้เหร่ไม่มี
อยู่รูปเดียว
อืม
ทำปากซะสวยแฉ่งเลย
กรุณากรุณาอย่า อย่าโฟกัสที่ปาก
<laughs>
ห้ามโฟกัสที่ปาก รูปเมียนรูปเหนียง ถ่ายรูปเหนียง
เราเดี๋ยว
ถ่ายอะไรหรือ
แอคโคออกโลดโอ้ยถึงซุ้มประตูออกแล้วเด้อค่ะเด้อ
อืมถ่ายเลย อาเหนือเดี๋ยวก็ถ่าย
ออกแล้วเด้อค่ะเด้อออกซุ้มประตูแล้วค่ะ ไปกลับภูเก็ตสันตัวบาที่นี่เที่ยวเสร็จแล้ว
โยที่หยัง